สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคุกกี้กันนะคะ ขึ้นจากกลมๆ ดึงยืดที่เป็นวงรีนะคะ อย่าง หลังจากนั้นเนี่ยพลอยใช้ radial ช่วย เป็น radial แกน Z นะ เปิดมาสัก 5 ชิ้นนะคะ แล้วก็ใช้ move ปรับเอา หลังจากนั้นพลอยก็จะจอยเขารวมกัน ไม่ได้ใช้ merge นะคะ ถ้า merge เนี่ยไอ้เส้นริ้วๆที่มันเป็นร่องระหว่างกันมันจะหายไปใช้จอย หลังจากนั้น smooth นะคะ แล้วก็ใส่ไส้ให้ตรงกลาง หน้าตาคุ้นเคยไหม เหมือนกับคุกกี้ที่เราเคยกินในสมัยเด็กนะคะ สมัยเด็กๆเนี่ยมันจะมีขนมที่มีช็อกโกแลต ไม่กี่แบบนะคะ มันก็จะมี ไอ้คุกกี้กลมๆอ่ะ ที่มันเป็นช็อกโกแลต แล้วก็มีขีดๆขึ้นๆเป็นสีขาวๆกับขนมตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นคุกกี้แล้วก็มีไส้ตรงกลางเหมือนกัน แต่ถามว่าได้กินบ่อยไหมก็ไม่นะคะ แม่ไม่ค่อยให้กินขนมพวกนี้เลย แต่ก็อยากกินตอนเด็ก พอโตขึ้นมาก็รู้สึกว่ากินบ่อยไม่ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ดีต่อสุขภาพ ริ้วที่มันหายไปพลอยก็ใช้ครีสเขียนเพิ่มขึ้นมานะคะ ถ้ามันมากไปแล้วก็ smooth ลงไป ถ้ามันน้อยไปเราก็เขียนเพิ่มนะคะ ทีนี้พอจะใช้สแตมป์กับเลือก brush ที่มันเป็น ขีดขีดมากหน่อย เราก็ลองเลือกดูว่าเรามี brush อะไรบ้างในคลังนะคะ มาลองใช้สแตมป์แล้วก็ ลากดู ถ้ามันเป็นริ้วที่เราต้องการแล้ว เราก็ใช้อันนั้นนั่นแหละ มันไม่ต้องเป็นอันเดียวกันก็ได้นะคะ ของพลอยเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นบัตรที่ขีดแล้วมีหยึกหยัก <laughs> เดี๋ยวเอามาแปะให้ดูว่าใช้บรัชอันไหนแล้วออกมาเป็นเอฟเฟกต์นี้นะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็โคลนมัน โคลนออกมาหลายๆอัน เดี๋ยวเราก็จะจัดองค์ประกอบหรือว่าจัด layout แล้วนะคะ ตอนแรกพลอยก็ลองจัดไป แต่ว่ามันค่อนข้างจะดูยากนะพลอยก็เลยไปเปิดทรงกระบอกขึ้นมาอันนึงนะคะ บี้ให้แบนทำเป็นจานซะหน่อย เราจะได้รู้ว่าฐานมันอยู่ตรงไหน จริงๆ ถ้าใครถนัดใช้ grid ก็เปิด grid ขึ้นมาเป็นเหมือนฐานมันก็ได้นะคะ แต่พลอยไม่ค่อยชอบ หลังจากนั้นพอเราจัดเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดแสงก็ทำสีนะคะ คุกกี้ก็เป็นสีอ่อนๆนะ แต่ว่าถ้ามันเป็นอ่อนเท่ากันทั้งหมดเนี่ยพลอยรู้สึกว่ามันน่าเบื่อไปหน่อยนะคะ ก็เลยจะมีบางชิ้นที่พลอยทำให้มันเป็นสีเข้ม ก็ตามกระบวนการของคุกกี้อ่ะ มันก็ต้องมีอ่อนมั่งเข้มมั่งอ่ะเนาะ นี่ อันนี้ก็มีใส่กระดาษรองให้ด้วยนะคะ แล้วก็ใส่สีของไส้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะวนๆนะกับการเปิดโมเดลแล้วก็ใช้ Move นะคะ ส่วนใหญ่พลอยก็จะใช้ Move เป็นอันดับแรกๆ ใช้ Move ช่วยดึงตรงไหนย้วยตรงไหน อยากให้ยืด อยากให้หดเข้าไป แล้วก็ใช้ Move ดึงนะคะ ตอนนี้พลอยก็จะมา ทำลายเพิ่มเติมใช้สแตมป์เหมือนเดิมแล้วเลือก brush เอานะคะ มันไม่จำเป็นต้องใช้ brush เดียว เราสามารถจะเลือก 2-3 อันมาผสมกันก็ได้นะคะ อย่างอันเนี้ยเดี๋ยวพลอยจะไปเลือก brush ที่ มันเป็นเหมือนสายฟ้าฟาดอะ มันเป็น brush ที่พลอยหาเพิ่มเติมมาใส่นะคะ เนี่ยเป็นสายฟ้า แล้วถ้าเรา ทำขนาดมันใหญ่เกินอ่ะ มันก็จะดูน่ากลัวเหมือนเส้นเลือดใช่ปะ เราก็ใช้มันแบบบางๆพอนะคะ แล้วก็ปรับขนาด brush ให้เล็กๆ ปรับ opacity ของ brush ให้มันน้อยๆ แล้วเราก็ ลองสแตมป์ลงไป ถ้ามากเกินเราก็ smooth ลงไปนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเลย เราก็ undo ทิ้งไปก็ได้ หลังจากนั้นก็จะมาเติมสีสัน ด้วย brush paint นะคะ เสร็จเรียบร้อยพอไปปรับในส่วนของ process เพิ่มเติมนะคะ อาจจะมีดึงสี ให้มันจืดลงนิดนึง หลังจากนั้นรู้สึกว่ายังเพิ่มได้อีกนะคะ ตามภาษาเราพลอยก็จะไปโคลนคุกกี้ขึ้นมาชิ้นหนึ่ง แล้วก็ตัด ให้มันเป็นเหมือนชิ้นส่วนที่แยกๆออกมา ใช้ trim ตัดนะคะ ไม่ใช่ <laughs> trim ตัดแล้วมันจะหายใช้ split ค่ะเวลาที่เรามีโมเดลแบบคุกกี้อย่างเงี้ย แล้วเรากด split อะค่ะ แล้วเราตัดมันออกมา มันก็จะยังคงอยู่ทั้งชิ้นที่เรา เป็นชิ้นตั้งต้น แล้วก็ชิ้นที่เราตัดออกมาด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ไปจัดเรียงตามที่เราต้องการได้เลย พลอยก็จะจัดมันไว้บนๆแบบนี้ ได้ Final Look เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพลอยก็จะ เติม ชิ้นเล็กๆอีกสักนิดนึง เพราะเห็นตรงนั้นมันเป็นรูโหว่นะคะ แล้วก็หมุนหาองศาที่เราต้องการ ได้เรียบร้อย คุกกี้ จบแล้วสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ